สวัสดีค่ะ แฟนช่องแม่น้อยพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางเลข <coughs> ลาวสตาร์คือเก่าเนาะค่ะ ลาวสตาร์มื้อวานนี้ก็เข้าเลขเด่นเนาะค่ะ เอฟซีถ้าได้เบิ่งได้ฟังก็คงสิรู้แล้วเนาะค่ะ ว่าทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นบอกให้เล่นเลขของเพิ่นแบบใด ลาวสตาร์เนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะ ว่าเลขเด่นของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิมีตัวใดแน่มื้อนี้ เฮาก็มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะ แล้วก็พี่น้องเอฟซีถ้าได้เบิ่งได้ฟังคลิปที่แอดลงไปเมื่อวานนี้ ก็คงสิเข้าใจเนาะค่ะ ว่าทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นแนะนำแบบใดกับพี่น้องเอฟซี ให้เอฟซีเล่นแบบใดกับแนวทางของเลขเพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะ เลขเด่นของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นมื้อนี้ก็สิเด่น 5 8 1 ค่ะ สองตัวบนล่าง สองตัวบนล่าง 38 50 61 สองตัวกัน สองตัวกันนี่ก็สิมีสองคู่สองหางเนาะค่ะ สิมี 58 59 สามตัวก็สิมีอยู่สี่คู่สี่หาง สามตัวก็สิมี 159 159 450 961 371 นี่ล่ะค่ะ คือเลขลาวสตาร์ของอาจารย์เซียนซาอุมื้อนี้ พี่น้องเอฟซีเฮาก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเด้อค่ะ ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องเอฟซีมักก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แม่น้อยก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จั่งค่อยมาพบมาพ้อกันกับลาวสตาร์ใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้ขอให้พี่น้องเอฟซีมีแต่ความสุขความเจริญ ความสมหวังในทุกๆสิ่งอย่างเนาะค่ะ แล้วก็ขอให้ถูกลาวสตาร์มื้อนี้กันทั่วหน้าเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ